ลง ลงไป ลงไปย่างไปบ่ได้บ่นี่ ลงไป โอ้โหสิลงไปสิลงแล้ว ลงแล้วลงแล้วเรียบลงแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยช็อตเด็ดพี่น้องเอ้ย โอ้เห็นจะจ้าเลยตัวนี้
บ่ถือได้น่ะ
ฮะ
ถือบ่
โอ้ยสิเนี่ย อาจับมาเนี่ย โอ้ เรียบร้อยท่านใจขนาดพี่น้องเอ้ยตัวนี้
ได้ช็อตเด็ดเลยว่ะ
โอ้ หลังจากที่เฮามาแต่ หาเลาะยิงเลยเนาะ บาดนี้เฮาสิมา พาพี่น้องมาใส่แหน่ ใส่บ่วงแหน่ซึ่งบ่วงเฮาเช็ดเอาแบบนี้เลย สิมาเลาะใส่แหน่ โอ้นี่หูนี่ มันยังอ้นอยู่ตัวนี้บ่ทันออก เฮากำลังได้ใส่สองหลังเนาะ ซึ่ง นี่หลังนึง เห็นบ่ เฮาสิตั้งใส่แนวนี้เลย ตัวนี้หูหนึ่งเนาะ โอ้ตัวหูใหญ่ๆ พออีกแล้วเพิ่นว่า พออีกแล้วหูหนึ่งเดี๋ยวเฮาสิไปเลาะใส่เลย ใส่เลย เออนี่โอ้ทางทาง โอ้ หูใหญ่ ตัวนี้เฮาน่าสิเสียบลงบ่ได้ ใส่เป็นที่เรียบร้อยเนาะ สำหรับหูนี่เป็นดินแข็งเฮาสิใส่ผูกไม้ไปแนวนี้เลย เพราะว่าเฮาปักลงบ่ได้ ใส่หูหนึ่งในนี่นะ โอ้พี่ พี่หูหนึ่งพี่น้อง หูตัวนี้หูบ่ใหญ่ปานใด ใส่ไว้อยู่นี่หลังหนึ่งเนาะ เฮากำลังได้ใส่ ใส่สี่หลังเนาะ หูใหญ่ฮะ ใส่อีก โอ้นี่หูหนึ่ง โอ้หูนี่อยู่บ่วะ น่าสิอยู่อยู่หูนี่คันใส่ก็แม่นเป็นหูส้นเนาะห้อยออกแต่ว่านี่มื้อนี้บ่ทันมีห้อยเข้า แต่ว่าเฮาสิใส่ไว้เทื่อเพิ่นเข้ามาส้น ส่ำนี้เนาะเฮาสิใส่ไว้ประมาณนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งหลังต่อไปว่าเฮาสิใส่อยู่ไสอีกเนาะ พออีกแล้วเนาะหูหนึ่งพุ่นละโอ้นี่หูหนึ่งนี่ โอ้หูนี่เก่าเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นออกแล้วหูนี่ เพิ่นน่าสิมาอยู่นี่นี่ เพิ่นยังอ่อนอยู่ บ่ทันได้มีห้อยขวดออกมาเนาะ ใส่ โอ้พี่ก็หูหนึ่ง นี่ก็หูหนึ่งนี่
เห็นแต่ห้อยหาง
โอ้ห้อยหางหลุดพูดเลยใส่อีกหูหนึ่งจ้ะ
นี่
หันบ่ เออโอ้ยปานน่ะว่าบ่มีหูเนี่ย หลายหูอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้หูกูลงแขนตัวนี้ ยังเห็นไว้อีกอยู่บ่
มันไม่พูดเลย
โอ้บ่วงน้อยโพดแบบนี้ เสร็จเรียบร้อยนะสำหรับหูนี้ สำหรับหูนี่เป็นหูดักเนาะเฮาสิใส่นอนไว้แบบนี้ เพราะหูเพิ่นดักลง เฮาก็สิใส่แบบ แบบนอนไว้เลย เอาไปรอเบิ่งหลังต่อไปเนาะ เพราะว่าสิได้ใส่อยู่จุดใดแน่ ภายในเพิ่นว่ามีอยู่เนาะ เฮาสิเลาะลงไปหาเพิ่น แล้วจังสิกลับขึ้นไปใส่ทางเทิงแล้วก็สิเลาะ สิเลาะยามไปนำเนาะ เพราะเฮาใส่ไว้โดนแล้วประมาณ เฮาสิใส่ไว้ประมาณ ห้าหก นาทีเฮาก็สิเลาะยาม ไปเพิ่นว่ามีหูอยู่ทางนั้น และเฮาสิย่างลงไปหาเพิ่น เป็นด่านอยู่ในดงพี่น้อง ตัวนี้แม่น บ้านเฮาชื่อว่าด่านกระแพะ ด่านกระแบะด่านใหญ่ด่านหินสูงงุ่มใหญ่ ด่านกระแพะสิลงไปอยู่ว่าง ไต่ลงไปเนาะสิข้ามห้องลงไปหน่อยหนึง โอ้ หมาขวดพี่น้องตัวนี้ โอ้เป็นหูใหญ่เพื่อน แต่ว่าหมาได้ขวดเลย เพิ่นน่าสิออกจากหม้องนี้แหละ น่าสิไปขุดหูอยู่หูใหม่เลย จะได้กับไปรอลุ้นนำกันเนาะว่าเฮาสิได้ แต้มได้มีโตหรือบ่ เฮาสิได้จักโตก็ ไปรอถ่าเบิ่งนำกันเนาะ เดี๋ยวนี้เฮาใส่บ่วงมาประมาณแปดหลังเนาะ ใส่มาแล้วประมาณแปดหลัง อยู่ไสแน่ฮู้ ยังมีฮู้อยู่บ่ ไล่นำมา บ่ไล่มันไล่มัน ไล่ไปหาทางไหม โอ้อยู่ในเชียนบ่ให้เพิ่นใส่แนวนี้เนาะ ซึ่งบ่ผ่านเลยใส่แบบนี้ บ่โหดเนาะ มันมีตัวก็บ่โหดแบบนี้ บ่วงเพิ่นใหญ่เกินเนาะอาจ อาจสิบ่โหดแบบนี้ แต่ว่าวิชาการเพิ่นเฮาก็สิปล่อยเพิ่นเฮ็ดไป โอ้หมาขวดพี่น้องเอ้ย โอ้แต่ว่ายังอยู่ยังอยู่ ห้อยหมาขวดแต่ว่าหูเพิ่นยังอยู่นี่เพิ่นขวดหูใหม่ โอ้บ่แน่บ่จะเห็นบ่ได้นี่ แต่ว่าหูเพิ่นขวดใหม่อยู่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮาสิมาใส่ปลาไว้อีกหลังหนึงอยู่นี่
เบิ่งพงานเขาได้แหน่
ทางเดินในหู ไปได้ได้แล้วบ่
พงานเขาไล่แหน่ไล่แหน่
โอ้เพิ่นได้แล้วตัวหนึงพี่น้องเอ้ย ได้แล้วได้แล้ว ได้เนี่ยแล้วตัวหนึงถือบ่วงบ่หรือยิงเอานี่
มันไล่เอายัง
ไล่เอา ปาโธ่ตีนเพิ่นไว้อีหลี ขนาดนี้บ่ให้เว้าเลยอ้าๆก็สิใส่บ่วง ได้แล้วแต้มหนึงพี่น้องเอ้ยผู้ใหญ่ตัวใหญ่ เกือบช้ำข้วย
สองหูสามหูผมว่าใช่
นี่คือบ่ใส่ซะ เอาบ่วงไปเฮ็ดติ เอาบ่วงไปเฮ็ดนี่ดิเหรอ โอ้ อุ้ยหูอึ่งพี่น้อง อึ่งเผาดิดิ เพิ่นออกมามื้อฝนตก หูใหญ่ขนาด มีหันหูอึ่ง เอาเอาบ่วงใส่บ่อึ่งนี่
แล้วบวกแตงแล้ว นี่สองหู ใช่
โอ้ ห้อยม้าก็เจ้าไล่หลายในแถวนี้ดิ ห้อยม้าก็จะขวด ใช่
ยังไม่สองตัวนี่
เออ
ตัวนี้ก็ยังตัวน้อยอยู่
แม่นเลย แม่นแม่นโอ้ยังมีเลยนี่ ให้สิให้เพื่อนพาในถือกล้องให้แหน่จะเข้า
โอ้ใส่บัว
ใส่บ่วงก่อน
ฮู้คือกันบ่เด้อเห็นหม้องเป็นหม้องใดก็ได้
บ่จื้อเลยขนาดอัดวิดีโอไว้นี่จักสิจื้อบ่จื้อ เนี่ยเสียเสียซะ
แน่ นั่นอยู่นั่นนั่น ข้างต้นไม้นั่น
อะไรบ่ฮู้
ต้นก็จังต้นนี่เป็นหยังเดะนี่
ไปใส่จักหลังเลย
บ่ บ่ใช่เลย
โอ้ ท่านบ่ใส่ประมาณสิบหลังพี่น้องเอ้ย เฮาก็ใส่ประมาณแปดหลังเก้าหลัง
ข้างในบ่ได้ใช้แต่ได้แหย่มาโชว์
อืมหลายคูบ
ถือตีนเอาซะ ปุดออกมาเลยบ่
บ่แม่นไม่ไปลอยปลดเอาในบ่วงผ่านบ่อยบ่จ๊ะ
นั่นเขารออยู่
บ่ได้
ผีข้างต้นไม้พี่
หูแย่ตัวนี้ก็ได้
นี่ก็ใช่ดิ
ไม่ใช่
ข้างนั่นแหละ
หูใหญ่อยู่
เออเนี่ยเติบ เออแค่ตีนนั่นแหละหาเบิ่งมัน
สองหูติดกันนี่
เออมีหูหนึ่งหูอยู่นะ
หูอยู่หูแง่
หูแย่
หูแย่อยู่
เออ
แต่บ่อยู่ โอ้เจ็บ
เนี่ยครบ
ไม่เจ็บ เรียบร้อยดัง เดี๋ยวอีกครั้งหนึงเนาะ
ผลงานใช่
โอ้ยบ่เห็นเชือกทั้งโคมโอ้
แดดแดด
แดดแน่นี่ น่าสิออกไว้อยู่ ใส่แล้วบ่เกินห้านาทีสิบนาที
ผลงานผู้ใช้แงะ
เดี๋ยวไต่โคมใส่พี่น้องเอ้ยมันแดดแห้ง เนี่ยหาหยังก็บ่เห็น ซึ่งเพิ่งบ่ได้
ฮะ
บ่แม่นบ่ใช่
ไม่ใช่เทือที่บัด ผลงานวิธีใช้แงะ
เอามานะมา เพื่อหาหูใหม่ แต่นี่มีแต่หูน้อยๆเนาะ บ่มีหูใหญ่คือแถวเทิงแถวเทิงโอ้มีหูใหญ่
ตัวให้ตัวน้อย
นี่ซ้ำ อืมซ้ำหูกบ แย่ใหญ่เลย
ๆเออ บ่เห็นแล้วบ่เห็นแล้วท่าน ปล่อยลงมันสิยำท่านอยู่บ่เนี่ยตัวนี้นะ
พักของได้มาเอาขา
บ่นะ มันมาอาบแดด มันได้เป็นหยังในตัวมันบ่มาหาอาบแดด ฮะคือ ตัวมันเป็นหยังนะฮะปล่อยล่อมึงปะ เบิ่งสิล่อมึงเด้อยำเด้อ
ใช่ไหม
โอ้เบิดแล้วเนาะดอนนี่
ใช่ไหม
เฮาหาใส่บ่มีเลยหาหูบ่พอเลย
ฮะฮะ
เฮาสิได้ขึ้นดอนเทิงดอนเก่า แล้วเฮาก็สิเลาะเลาะยามขึ้นไปเนาะ
นี่พี่อ่ะนี่
ฮะ
ดูได้นะเห็นดิ
มีบ่ ใช่เลย
ใส่ใส่
คือบ่ใช่นี่ โอ้เอาบ่นะ มันบ่ก็ได้ซะ เพิ่นเห็นหูอยู่เพิ่นว่าบ่ใส่เพิ่นว่า
ห้อยหาง
เห็นหูมันน้อยว่าซั่น
ห้อยหาง
ควบกินที่แนวกันเลย
มันก็เขาตรงเห็นเขาแหล่แล้วไปแง่เอา
ไปเลยแย่ไปเลยผลงานใช้บ่วงนะบ่คือผลงานก็ถาคุกปะดอกปีนห้องพนักงานกินแล้วมันเฮ็ดอิหยังกินแล้วมันตายจับมันยังติงอยู่สีเทือนบ่แล่นนี่บ่ตายเป็นหยังมันคือปีนห้องเฮีย
บ่จักหัวใจวายบ่จัก
ปีนห้องอยู่แล้วตอนเขาคุบเอาน่ะ
บ่ได้แล่นบ่ได้เน้นบ่ได้เก่งใช่ไหม
มันจะจับเบิ่งมันยังติงบัดคิดว่ามันแย่ตายดิเทือนบ่ไป
ข้อยยำยำกระแตตอนนั้นหัวใจถือวายคือจิแม่น เดี๋ยวยำไปดีๆนี่ หยุดจึกชักแดกๆๆๆเขาเลยเด้
บ่เฮ็ดแบบตายขึ้นในคลิปนะบ่จักพี่อะ
แบบตายกระเดะเลย
แบบคือเห็นบ่ อิหยังวะโตอิหยังวะเฮ็ดกระหอกขนาดต้นไม้ฮะ มันมันตบถือมันก็เฮ็ดที่ตายคนนึงก็แล่นตบถือเฮ็ดที่ตายอยู่
บ่ได้เฮ็ดที่ตายเลยแหล้วนี่ แบบตายจะจับได้เลยแบบเลือดซัดออกในดังเลย
โอ้ แสดงว่าไม่เนี่ยแล่นตามพวกน้ำแดงมาน้ำแดงแย่หลังมา
โอ้แดดแห้งเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิมาเลาะยามขึ้นไป ยามขึ้นไปหาเลาะใส่เทิงๆอีกเนาะเพราะว่าเราได้ใส่ไว้หลายหลังเลย แถวใดแน่ใส่แน่พันบ่อย
บ่จักบ่จักกาหรอหา
ลืมเลยทางนี้บ่มีถุงยางมัดไว้ โอ้ยแล้วสาดแล้วนี่ ใส่บ่วงไว้แล้วก็ลืมพี่น้องเอ้ยโอ้
เป็นหักฐานหน่อยเนาะ
อืม
หักยอมใหญ่
หือ
หักฐานเนี่ย
โอ้นี่หูหนึ่งยังบ่ถึกเลย หาข้าวไว้เลยแหละ หักพุดไม้ใบเด้อคันแต่ใดบ่เป็นตาจื้อ โอ้นี่หูหนึ่งคือบ่มีไผใช้ว่าตัวนี้ ตัวนี้ผ่านบ่อยเพิ่นบ่ใช้นะ โอ้สามหลังพี่น้องอยู่นี่ มีผ่านอา ผ่านบ่อย แล้วก็ผ่านในกำลังใส่อยู่ เดี๋ยวเราสิไปหา เบิ่งหูต่อไปว่าเราสิไปพ้ออยู่ไสสิไปใส่อยู่ไสอีกเนาะ แต่ที่แน่ๆหั่น ตอนนี้ผ่านบ่อยเพิ่นว่าใส่ไปหลายหลังแล้วแต่บ่ทันเห็นจักหลังเนาะน่าสิลืม เพิ่นว่าเพิ่นน่าสิลืมเบิดเลย หลังจากที่เราใส่ดอนลุ่มแล้วเราก็สิเลาะขึ้นเทิงเนาะ แล้วสิมาเลาะเบิ่งบ่วงเลย เพราะเราใส่ไว้ก็โดนเติบเลย โอ้ใส่ไว้อยู่ไสแน่เด้บาดนี้ อยู่ในนี่ก็ใส่เนาะ ก็มีแต่โอ้เด้อเล่นๆโอ้ผู้เล่นเลย โอ้เล่นเลยผู้ ซ้ำๆๆมันสิเข้าหูได้ เด้อบ่ทันถือเด้น่ะ ฮะ เออๆเบิ่งเบิ่งหูตัวนี้ก่อนมันสิเข้าไส โอ้เข้าหูเลยพี่น้อง ถืออยู่บ่ โอ้แล่นออกตัวหนึงเพิ่นว่า โอ้ตัวนี้ถือเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
ตีเลย
โอ้ถือเรียบร้อยเลยโอ้ผู้ตัวหนึงอู้ เนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้ยอคอย ฮะ ถือบ่ โอ้นี่พี่น้อง ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้เฮ็ดจังได๋วะ โอ้พุดไปเลยตัวน่ะ ผู้ผู้ ผู้ผู้เห็นบ่ โอ้ยังคอไปแวะอยู่ โอ้เพิ่นหาทางสิกลับมา ใช่แล้ว เอามายิงเอาดู ฮะ มันหูมันใหญ่เนาะเฮาใส่เส้นน้อยพุ่นเนาะ แต่แต่ต้นถือเลยเลยพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยเลยนี่ เดี๋ยวมาเก็บก่อน เก็บแต้มก่อน นี่อู้ตัวนี้นี่ อู้นี่ยังตัวหนึ่งนี่ใช่เลย นี่เพิ่นไปนี่นี่เมื่อกี้นี่พี่วิญญาข้อย่อข้อนี่ก่อน หาซ่อมไว้เด้อมันสิเข้าหูได้
เล่ปืนลมยิงมาเล่
ปาดเพิ่นบ่ย้านคนเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิมาแล่นลงหูเด้นี่ เสร็จเฮาสิถอยก็ถอยบ่ได้บัด โอ้แล่นเข้ามาหาคนทางไหนทางไหนเลย เฮาสิถอยออกให้เพิ่นลงหูเนาะพี่น้องเพราะว่าเฮาใส่บ่วงไว้เลย เอาถอยมาบัดนี้ ถอยมาสิมาซ่อมเบิ่งเนาะ
ป้อง
เดี๋ยวเฮาสิย่างเข้าไปลองเบิ่ง ไปทางนั้นบ่ ไปทางนั้นไปทางนั้นอู้ยตัวนี้อู้ตัวใหญ่เลย
สองตัวบ่
ตัวเดียวตัวเดียว นี่นี่ นี่หูเพิ่นอยู่นี่เขาใส่บ่วงไว้นี่ เพิ่นน่าสิจากลงหูเนาะ โอ้ย่างไปย่างเข้าไป ค่อยๆย่างเด้อ โอ้นี่พี่น้องเอ้ย โอ้เฮ้ย โอ้เพิ่นลอยไปทางนั้น เพิ่นบ่มาทางนี้สงสัยเพิ่นย้านเนาะ เฮาสิได้ถอยออกซะก่อนเดี๋ยวเพิ่นมาแล้วมาแล้วเนาะมาแล้ว ยังยังยัง เออเออ เออ เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วพี่น้อง ลงหูเลยลงลง ลงไป ลงไปย่างเข้าไปบ่ได้บ่นี่ ลงไป โอ้โหสิลงไปสิลงแล้ว ลงแล้วลงแล้วเรียบลงแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยช็อตเด็ดพี่น้องเอ้ย โอ้เห็นจะจ้าเลยตัวนี้
บ่ถือได้น่ะ
ฮะ
ถือบ่
โอ้ยสิเนี่ย อ่าจับมาเนี่ย โอ้ เหยียบโลท่านใจขนาดพี่น้องตัวนี้
ได้ช็อตเด็ดเลยว่ะ
โอ้
เงื้อ
โอ้ขาลูกพี่น้อง อู้ คักคักคัก โอ้แน่นอนเลยตัวนี้
บ่ยันคนเลยเนาะ
เรียบร้อย บ่วงเขากินง่ายขนาดบ่วงตัวนี้โอ้สองโตเนาะ
ใส่ ใส่ปุ๊บเขาปั๊บเลย
สองโตหูเดียวนี่อ่ะทุ่มไปทุ่มไป
สองตัวบ่ได้นี่
เอ๊ะ
อ้าว
ผม
สองโตเลย
แล่นเขาเมื่อกี้นี่
ปลดปลดตัวหนึ่งออกแล้วก็ใส่ปลาไว้ก็ตัวหนึ่งกลับเข้ามาอีก โอ้มาเบิ่งตัวนี้มาเบิ่งตัวนี้ โอ้เรียบร้อยอีกตัวหนึ่งโอ้ตัวใหญ่นี่ตัวนี้ โอ้ตัวนี้โอ้ตัวนี้เสียบขาดเลย
มันรุ่นน้ำกันเนาะพี่น้อง มันรุ่นน้ำกันเพิ่นว่าเพิ่นได้แล้ว โอ้ตัวใหญ่เลยพี่น้อง บ่วงนี่ตัวใหญ่เลย แย่หรือหยาบมันนี่ โอ้ โอ้ยมันแล้วพี่น้องมันแล้ว สีมือเพิ่นใส่บ่ธรรมดาเนาะพี่น้อง
เรียบร้อยตัวใหญ่ตัวนี้
ตัวทำขั้วอีก
อู้ย โอ้ข้าก็มีผลงานฮะตัวนี้ อู้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ เสร็จอีกแต้มหนึงพี่น้องเอ้ย ถมหัวไงเนี่ยพอตะเด่นครับตัวใดมันถือ มันตั้งสิบหลง
อ้าวจะบ่ได้ใช่บ่เพียตัวนี้
ใช่แล้วเว้ย
บ่ได้มีบ่วงเลย
เห็นบ่
บ่ได้มีบ่วงเลย
เบิ่งห้อยมันออกดู
ข่อยผูกใช้งาไหมเด้ตัวนี้ หาเบิ่งดู
เบิ่งห้อยมันออก
มันแล่นไปทางใด
เดี๋ยวนี่แหละ
ข่อยผูกใช้งาโจด หันข่อยได้ใส่เขามาใส่ในนี่นี่สองหลังนี่ใส่หลังนั่นผมใส่หลังนี่
โอ้ยนะโอ้ยอย่าลึกมันจะยันล้างข้างหลังมีอีกเด้
ฮะ
ข้างหลัง
ข่อยมาใส่อยู่นี่สองหลัง เอ้เอาใส่รถมาหน่อย ใส่ไปไว้ บ่เห็นเนาะตัวนี้เขาใส่งาใหม่หน่อยไว้ มันน่าสิดึงไป โอ้ ตัวเข้าไปในหันเห็นเห็นหุ่มอยู่ตัวเด่น มันเข้าไปแถวไหนได้ บ่ได้ใช้จังหูเลยติ โอ้ยเขาบ่เห็นเขาลงไปผูกก่อน บ่ยังดอกมันแล่นเขาจะนำก็ออกอีก โอ้ ถือกอยู่พี่น้องถือกอยู่ ได้หลายตัวเลย ใส่หู โอ้พี่หูหนึ่ง มันน่าสิมันน่าสิเข้าไปทางป่าฮะ
คู่หนึ่งสี่คู่หนึ่งวันสองคู่
เออเดี๋ยวใส่หูนี่ไปเนาะ เดี๋ยวใส่หูนี่ไปก่อน โอ้บ่วงมันให้ใส่ปลาไปคือเก่านะพี่น้อง โอ้เพิ่นว่าเห็นสองหูอยู่นี่แต่ว่า ลงแล้วบ่เห็นหูหนึ่งซั่น โอ้นี่อยู่นี่หูหนึ่ง เขาใส่อยู่นี่ไปอันนึง โอ้นี่ถือตัวใหญ่อยู่นี่ว่าหั่นเพิ่นลากไม้ไปเลยโอ้อยู่นี่เหลือสองหลังบ่วะ
นี่ก็นึงแล้วมันเหนียว
เนี่ยบ่มันแล่นมาพี่แล้วตัวหนึงเอามาเฮามาเบิ่งบ่วงเฮาแถวนี่แต่จักอยู่วางใดบ่วงเฮา
นี่นี่หัวหลังอ่ะ
โอ้เรียบร้อยเรียบร้อยตัวใหญ่เลยตัวนี้
อ่าเดี๋ยวใช้อีกหลังนึงเนี่ย้ตัวข้างกัน
โอ เรียบร้อยเลยพี่น้อง
จับไปได้
โอ้ทูนี่
บ่กัดบ่
จับจับ
ตัวนี้ก็อู้ตัวนี้ออกเนี่ย
โอ้จับจับ
ว่าบ่เด่นตัวนี้บ่ถือออก
โอ้หลังนี้เรียบร้อยพี่น้องตัวใหญ่ดึงเอาบ่วงมาเลยโอ้ตัวนี้บ่ถือตัวนี้ออกแล้วบ่ถือ
เนี่ย
ปีนบ่
หื
บ่วงปีนบ่
บ่วงปีนเลยตำออกเลย
เบิดเท่านี้บ่ใช่
ใส่หูใหญ่นี่ใส่หูบ่วงใหญ่มันตัวใหญ่ได้อแถวนี้มีบ่คือว่าบ่ได้ใส่ทั้งนั้นมาใส่นี้ตัวตัวบ่ได้เอื้อนทำอิฐนี่นี่นี่
เออใส่นี่ช่องหลังเบิด
มาใส่ในช่องหลังแล้วเราก็ลงหลุมเลยเออพอบ่พอแล้วพอแล้วเบิ่ง
เอาบ่วงเถอะเอาไว้ใช่
เอ๊ะถมแล้วบ่เออถมหูไว้เนาะ
ฮักเอวอยู่บ่นี่
บ่หักแต่ขาก็ได้กำถือไว้โลดตัวใดถือแล้วเฮาสิได้ถมหูไว้เนาะเพราะว่ามันจังสิบ่หลงว่าหูเก่าหรือว่าหูใหม่
ใส่จากหลังสี่ห้าหลัง
โอ้ถือดีพี่น้องเอ้ยเสียดายเฮาได้ใส่น้อยโพดเนาะโอ้ไปได้พันบ่
อย่าไล่อย่าไล่นะอย่าไล่โอ้โห
อย่าไล่อย่าไล่อย่าไล่
อย่าไล่อย่าไล่
เห็นบ่ฮู้โอ้ยพี่อย่าไล่โอ้ไปไล่มันก็บ่ทันเลยเว้ยหูมันแล่นไปเลยใส่เบิ่งดูเนี่ย
ได้มาเลยบ่บ่
โอ้โอ้ได้หลายตัวพี่น้องโอ้มีตัวใหญ่
บ่ต้องไล่มันทำบ่ไล่น่ะมันสิค่อยเข้าหู
อื้อ เออมันบ่จื้อหูมันคันเฮาไล่ไปโอ้พี่ฮอดเพิ่นขวดกิน
ตัวใหญ่นะตัวนี้มันแรงฮะ
เออ
หูจะถึงบ่จ้ะ
มันแล่นกายเลยหูมันอยู่ทางป่าโจดพี่แหละ
มันแรงฮะ
เออนี่แหละหาแถวข้างโพนนี่แหละ
ตัวนี้บ่ได้ไล่มันยังมาจนฮอด
โจนสิคุ้งโตตัวน่ะ
ตัวใหญ่เลยตัวนี้ตัวใหญ่นะฮะ
เขาปากกะสะเลยนะเขาปลาโจดเลยหาเบิ่งหูแถวนี้มันแล่นมันแล่นพาเข้ามาแต่ทาง
เป็นหูอยู่เถอะ
หาเบิ่งคักเด้
โอ้ยแม่แล้วนี่
เห็นบ่
หูใหญ่ครับบ่แม่ดินว่าเขาหนีไปจ้ะหูใหญ่เลย
เข้าบ่นั่นน่าสิบ่แม่นเพิ่นมันบ่เข้าดอกหูนั่นคันเข้าก็มันเข้าซนซื่อๆเดี๋ยวสิไปเลาะหาหูก่อนเนาะเดี๋ยวสิไปใส่แล้วจังสิพาพี่น้องไปเบิ่งตอนเฮายามเนาะบัดนี้